เพนกวิน ไปเลยไปเลยโอ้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 ช้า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 จะได้ หนึ่งสองสามหันมาหนึ่งสองสามแชะ หนึ่งสองสาม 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 เก่าตัวหัว คนหน่อย หนึ่งสองสามแก้มหนึ่งสองสามแชะ หนึ่งสองสาม หันมาทางนี้ดิหันมาหาป้า แก้ม แก้ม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 ไปไหน แก้ม หนึ่งสองสามแชะ หนึ่งสองสาม มันไม่สวยเลยดอกไม้ไม่สวย อี คันหัวโอ้ยคันหัวโอ้ยคันหัว